หอระฆังนะครับสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2516 สามเณรเจ กลุ่ม2ชื่อกลุ่มว่าอะไรลูก
กลุ่มวิริยะครับ
กลุ่มวิริยะนะครับได้ที่หนึ่งของกลุ่มเลยนี่เณรเจนะครับ สาธุมากเลยสุดยอดมากนะครับผมจีวรได้อันดับหนึ่ง เช้านี้นะครับ ของวันที่เท่าไหร่แล้ว27วันนี้นะครับ สามเณรชื่อ
สยามครับ
พนมมือด้วยลูกพนมมือ
สยามครับ
โอ้เนี่ยชื่อสยาม อยู่กลุ่ม
วิมังสาครับ
วิมังสากลุ่มที่
สี่
4นะครับ สุดยอดมากนะครับ สามเณรสยามนะครับโอเค มาแล้วครับสามเณรอันดับที่3ของกลุ่ม3ชื่อกลุ่มว่าอะไรลูก
จิตตะครับ
จิตตะ กลุ่มจิตตะจำชื่อกลุ่มตัวเองได้ด้วย นะครับในบัตรอยู่ไหนลูก พนมมือพนมมือ บัตรอยู่ไหน
หาย
หาย ทำไมหายลูก
ไม่นาน
ฮะ
ไม่รู้ครับ ใส่ผ้าอยู่แล้วครับ
อย่าลืมบัตรนะบัตรนะครับบัตรต้องเตรียมบัตรด้วยขอบใจมาก ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไร
แปะครับ
แตะ
แปะ
แปะ
ครับ
โอ้ชื่อแปะนะครับ สวยสวยครับสวยเช็ดด้วยครับเช็ดเท้าด้วยลูกนะเช็ดเท้าก่อน ดูลมเข้าลมออกให้ชัดเจนก่อน นะลมเข้าลมออก วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 27 นะครับเมษายน กิจกรรมการประพฤติวัดปฏิบัติ ก็ดำเนินมาเกือบครึ่งทางแล้ว เร็ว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  ได้เวลาแล้ว เดินครับเดิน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 ผ่านป้ายเดินผ่านป้าย เดินเดินเดิน หัวหน้าดูเดินสำรวมด้วยนะหัวหน้าน่ะ ตัวเล็กอ่ะหัวหน้า เรากำลังทำหน้าที่อยู่นะครับหน้าที่ ที่ต้องใช้ความสำรวมนะไม่ใช่ทำแบบ ลวกๆผ่านๆไม่ได้นะ ต้องสำรวมเพราะว่าทุกสายตาเนี่ยเขาจับจ้องที่เรา ทุกสายตาเขา ไม่ว่าจะเป็นญาติโยมหรือว่า สิ่งที่เรามองไม่เห็น เราต้องสำรวมอยู่เสมอ ต้องระวังนะครับต้องระวัง นั่นน่ะนั่นน่ะโยมเขาใส่บาตรน่ะ โยมใส่บาตรเห็นไหมเนี่ยโอ้ สาธุ สาธุ ทาปจาปนมือ ตาโรธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพลังนี่โอ้สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด อ่ะ โมทนาสาธุด้วย เดินติดติดกันโลกอย่าให้มันขาดช่วง นึกว่ากด รอก่อนรอก่อน รอแป๊บหนึ่งแน่น <laughs> โยมจะใส่ หยิบ อืม <coughs> อ่ะอย่าบาทเลย บาท <laughs> เออ อ่ะ คนละนิดคนละหน่อยอ่ะ โยมรับพรเด้อ เอออ่ะ อ้าวอ่ะพี่ว่าว่าพร้อมกัน อ่ะพี่
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
อืมอ่ะเออสาธุสาธุ ให้โยมแจ่มมีสุขภาพแข็งแรง
ที่ประมาณ
ฮะ
ที่ประมาณ
วันที่6วันที่6วันสุดท้าย วันที่5แหละมาวันที่5แล้ววันที่6ก็ปิดโครงการ
แม่นจำไว้เด้อ
วันที่6ปิดโครงการวันที่5เนี่ยก็ยังมาอยู่ จ้ะ มาเรื่อยๆสาธุสาธุ โอ้แซงกันนะ อ๋อถวายให้พี่แนนตัวใหญ่ถือเอาละเราถือนี่เลย เออเราถือ บาท ไหวไหม ไหวไหมเออไหวก็เดี๋ยว สามเณรหลุดผ้าหลุดแล้ว เดี๋ยวมัดให้ เดินไปข้างหน้าเลยลูกตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไป เออตรงไป เดินเร็วๆหน่อยเร็วๆเลยลูกตัวเล็กเดินเร็วๆช้าเกิน เดินไปเลยเดินไปข้างหน้าเดินไปเอาไปเอาขนมก่อนไปเอาขนมก่อน เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลูกเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เดินไปเดินไป เออ รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก อ้าวให้พรอ้าว ให้พรให้พร อยู่ สาเนจังบุตธาปจายโนจัตตารโอ สาธุ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายลูก เลี้ยวซ้าย ซ้ายซ้ายลูกซ้าย หัวหน้าหัวหน้าเลี้ยวซ้าย จ้าจ้า เอาบาทบาทบาท2 บาทองค์นี้พิเศษ สาธุ ให้พร อภิวา สาธุสาธุจ้ะ ไปไป สาธุโยมสาธุอนุโมทนา
โทษนะคะ มีใครอยู่ไหมล่ะ
<laughs> สวมใส่ทุกวันเลย
โอ้ยอยู่นำแม่สิ
<laughs> สัง พระลังอนุโมทนาสาธุ เดินไปเรื่อยๆเดินไปด้วยความรู้สึกตัว เดินไปด้วยความรู้สึกตัวลูก อ้าวระวังชน <laughs> ต้นไม้เขา อ่ะ อืม อ่ะพี่เนน แตงหัวใจ โยมถวายถุง โอ้อ่ะสาธุสาธุจ้ะจ้ะ เออ มุมนี้สวย
ไม่อยากจะเหลือถุงเดียวนี่นะ ไปตามหลังตัด
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยน โอเค นี่คือความวุ่นวายของตลาดสดเมืองบุรีรัมย์ ตรงนี้ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเอา ของมาวาง ประมาณช่วงตี 2นี่ก็จะ ได้ยินเสียงวางสิ่งของกระโฉงกระเฉง ตรงนี้นะ พ่อค้าแม่ค้าจะมาแต่เช้าเลยประมาณตี 2นี่ก็เตรียมวางของ เป็นตลาดสดเก่าแก่ของเมืองบุรีรัมย์ เรามาถึงเป้าหมายเราอีกแล้วนะครับวันนี้ มาถึงเป้าหมายของเรา เดี๋ยวให้แม่ครัวเขาทำอาหารให้ ผักสด วันนี้ใครมีเวลาว่างก็ ไม้กวาดเนาะไม้กวาดทำความสะอาดรออีกกลุ่มที่กำลังจะมา2กลุ่ม โอ้ แน่นน้อยเก่งมากเลยวันนี้ สุดยอดสุดยอด น้อยน้ำหนาเลย